โอเคนะผมสำหรับ กิจกรรมเนี่ยนะผมก็จะส่งมานะผม ข้อแม้ก็คือกะไอกิจกรรมฉลอง100 sub นี่แหละนะผม ข้อแม้กิจกรรมนั่นก็คือการ ไอเฮียแม่งมีฮีเมียมอยู่ข้างบนหัว <laughs> ข้อแม้นะผมของกิจกรรมนั่นก็คือ ต้องมีในเป็นทำรูปนะผมต้องมี skin ของผมนะผมที่เป็น Minecraft แบบเนี้ยนะผม skin นี้ นะผมแล้วก็ มีโลโก้ผมติดอยู่ตรงไหนก็ได้นะผมแต่ว่าอย่าเล็กเกินให้เห็นหน่อยนะผม โอเคนะผมส่วนโลโก้ของผมก็ หาโหลดไงวะไม่รู้นะผม หรือไม่ก็ไม่ต้องเอาโลโก้ก็ได้นะผมเขียนว่า Pootinzaza อะไรแบบนี้นะผม แล้วก็ ถ้าส่งประกวดกันเนี่ยประมาณตอน <laughs> วันที่เท่าไหร่ไอ้ก็ไม่รู้นะผม ให้เวลา2 สัปดาห์นะผมกับการโจทย์การบ้านนี้นะผม ให้2 สัปดาห์นับจากตอนนี้เป็นต้นไปนะผม จะถึงตอนประมาณเดือนหน้าเลยนะผมซึ่ง ส่งมาได้ทางการีน่านะผมที่ขึ้นอยู่ตรงด้านล่าง description นะผม แล้วก็ ใครทำได้ทำถูกใจเนี่ย500 ทูนะผมตัดสินใจออกแล้วนะผม โอเคเพื่อให้มันฉลองครบ100 sub หน่อยนะผมโอเคให้500ทูนะผม โอเคต่อไปนะผมถ้าได้500 sub ผมจะแจก ID แท้ Minecraft นะผม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ นะผมครบ1,000 sub แจก ID แท้ Minecraft แน่นอนนะผมรับประกันได้นะผมโอเคบ๊ายบาย วันนี้มีแค่นี้แหละนะผมโอเคส่งท้ายคลิปนั่นเองนะผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะผมอยู่กับผมกับเกม
ตอนนี้ เต็ม
Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะผม ในทาง Sek-sin นะผมเซิร์ฟเวอร์ Sek-sin มินิเกม Bed Wars ใช่ไหมเน็ก
ใช่
ไอ้เหี้ย ไม่ค่อยตอบกูเลย
ใช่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 
นะผมก็อยู่กับเน็กนะผม TM1 นั่นเองนะผมแก๊ง TM แก๊ง TM จูเจริญ
โอ้ ยอดใช่ เดี๋ยวต่อให้
ต่อให้เน็กเอา50บล็อก50บล็อกถึงจะถึง50บล็อกอะ
มีไม่ถึงว่ะมีสี่มี31กว่าก่อน
ไม่เป็นไร โอ้ย แหลก
แหลกว่ะ โอ้ค้างค้าง
ไม่เป็นไรเน็กเดี๋ยวมันก็ถึง เดี๋ยวก่อน
โห30ก้อนหนึ่งเหล็ก
ฮะ กี่ก้อนนะ
30บล็อกถึงเหล็ก
อะไร
30บล็อกอะถึงเหล็ก
30บล็อกอะไรวะ
บล็อก ต่อไปถึง30บล็อกอะได้จนถึงเหล็ก ใช่ไหม
อ๋อ ตอนนี้เขากำลังต่อไป มินิเกมนี้เราจะชนะไหม ชนะหรือเปล่า ชนะได้ไหม
ไม่รู้เนี่ย
ชนะหรือเปล่า
ถ้าชนะก็ดี
ถ้าไม่ชนะก็
ไม่ชนะ ก็ดี
ไม่ดี ก็ไม่ดี ไอสัตว์ก็ไม่ดีไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไม่ชนะไม่ดีแน่
เออไม่ดีไม่ดีอู้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีแน่
ไอ้เพื่อนไอ้เหี้ย กับฆ่าตายอ่ะ TNT ตุ่ม
เรียบร้อยแล้วการรูทขึ้นสุดยอดของเขา
เออเพื่อนเล่นคนเป็นไหนอ่ะ ทำ TNT ใส่กูปุ๊บเอาแอปเปิลทองให้กูคืน
โอ้โห คำหยาบมาเต็มเลยครับคลิปนี้ รับรองว่าคลิปนี้เนี่ย18บวกเลย18แน่นอนนะผม
เพื่อนเด็กดีครับเพื่อนเด็กดีครับ
เด็กโคตรเด็กดีเลย
ไม่ครับไม่ใช่เด็กดีครับเขาชอบดู
ดูอะไรกัน นะครับผม
มึง
อภัยกับคำหยาบ แป๊บนึงเน็ก ไหวไหมเนี่ย เน็ก <laughs> คิวได้ what the fuck เน็กเทพว่ะ
โอ้
เน็กเทพว่ะ ดูใคร
เวียกำลังตีเตียงเลยอ่ะโดนตีตกเรือ
โดนเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนมันหนีหมดเลยอะ
โดนตีตกเรือ
ฆ่ารัวๆผมอยู่ตรงใครอยู่ตรงกลาง
รู้สึกว่าบอลได้น้อยมากนะ
<laughs> ใครอยู่ตรงกลางแบบโดนฆ่ารัวๆเลยอะเนี่ย ฆ่ารัวๆโดยใครก็ไม่รู้ แบบ
โดยฮีโร่
โอ้โห ยังรอดอีกเหรอ
เจ๊กกี้น่าจะอยู่เนาะ
ทำไม
มันจะได้ป้องกันบ้านให้
แจ็คกี้สายกันฐานอย่างสิ้นเชิง เรียบร้อยแล้วกี้
มัน อยู่แต่บ้าน ต้องแก้มือครับสี
มันอยู่บนดินกินบนทรายไหม
ต้องแก้มือสีเขียว
โอ้ยสีเหลืองสีเหลืองทีมเรานี่หว่า
ต้องแก้
What the
มึงไปตีเตียงตัวตีสีตัวเองนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไอ้นั่นเขาตกใจมันมากลาง มันมากลางนี้เขาเลยตกใจแย่เลย เดี๋ยวก่อน <laughs> นั่นก็สีเราอีกหรือเปล่าวะ
รู้สึกหัวร้อน
<laughs> โดนตีตกไปแป๊บนึงมึงอย่าระเบิด ระเบิดทีนี่ร้องไห้แบบ I can fly เลย
I believe I can fly ให้มันขยันที่ตรงนี้
แม่งกันได้วะ <laughs> แม่งกันได้วะ
มันโหดเว้ยมันโหด
โหดเหรอ จะโหดใส่พี่เหรอจ๊ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อะไรวะ
เอาติดติดเฮียติดกอง
ตีลีฮิตติตีลีติดติด ตีฮิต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 
เอาแล้วเฮียกูติดกอง
ทำไมอ่ะ จะออกไหม
กำลังทุบกล่องอยู่
What the fuck เบนซ์ทำไมมันเก่งขึ้น
ก็ไอเบนซ์เนี่ย โอ้กูรอดแล้ว
<laughs>
ต้องเตรียมสติ๊ก
รอดแล้วเหรอ รอดจากวิบัติบักกล่องแล้วเหรอ
ใช่ วิบัติวิบัติ
<laughs> วิบัติวิบัติ วิบัติด้วย
ใครมีธนูวะ
ฮะ เราเอง
จริงนะ
เราเอง <laughs> โอ้โหโดนธนูสอยร่วงหมดเลย
สีฟ้ามีน้อยที่สุด
โดนธนูสอยร่วงหมดเลยอ่ะไอพวกเนี้ย เอ้ยไม่โดนว่ะ โชคดีไป โชคดีไปไม่โดน โอ้โหสีฟ้ามาสีฟ้ามา เดี๋ยวยาสปีดด้วย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยสีฟ้ามาบ้านเรา
โอ้โหสติ๊กเหรอสติ๊กเหรอ
สีฟ้ามาบ้านเราอ่ะ
เอ้ย bye bye เพื่อน
สีฟ้ามาบ้านเรา
เย็ดเค ไหนล่ะ
สีฟ้ามาบ้านเราเนี่ย
ไหนล่ะ เพื่อนนะหายไปไหน
เพื่อนไม่หายไปไหนหมดเลยวะ เอ้ามีกันอยู่แค่3คนชิบหายแล้วไง ตอนนั้นเห็นมี4ตอนนี้เห็นมี3แล้ว
ตอนนี้เราต้องอยู่ข้างบนให้นานที่สุด
ตอนนี้เตียงแตกก็เฟียวได้แล้ว
โอ้เกือบตาย
เน็ก เน็กเน็กเน็กอย่าเปิด lucky block เถอะกูขอร้อง แล้วให้กูทำให้กูตายได้ What the hell
ไหนหาไหนขึ้นมาอย่าดูกูไม่ขีดเลย
โดนตี เน็กอย่าเพิ่งซ่าเน็กอย่าเพิ่งซ่า
หัวร้อนกินกาวมา
What the fuck What the fuck
เอ้ยตินยิงมันดิ
ยิงไหนวะ
มึง
ยิงโดนด้วย <laughs> ยิงโดนด้วย โคตรฮาเลย
เฮ้ยตินมันมาเว้ยติน
กูให้มึงกลับสีได้หรอก
ตินยิงมาเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยแม่งติดวะ
เออ
เน้นๆครับผมดอกนี้
ไม่รอดใช่ไม่รอด
ไม่รอดหรอก เน้นๆครับผมดอกนี้ ยิงมา
เน้นๆดอกนี้ฮะดอกนี้
ยิงมาอีกแล้วเหรอ
ดอกนี้ดอกนี้เฮ้ย กูลงไปทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เพื่อนเรา
อ๋อเพื่อนเพื่อนอ๋อเพื่อน
วัดเดอะ
ดีนะมีสเต็งนะนี่
หนึ่งสองสามปลาล้ำปลาเหลือ โอ้โหทันใจทันใจวัยรุ่น
เซ็งเลย
ทันใจวัยรุ่น ทำไมเหรอ
วัยรุ่นเซ็งฮะ
ทันใจวัยรุ่น
โอ้โอ้ติดไฟฮะ
<laughs> ติดไฟตัวเองเหรอ เข้าน้ำเลย
เออตินช่วยด้วย
หนึ่งสองสามปลาล้ำปลาเหลือ
ขึ้นขึ้นขึ้น ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงตอนนี้เราแค่หวังโหดอย่างเดียว
เน็กฟาร์มไปเน็กฟาร์มไปเขาว่าเขาโหดแล้วว่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ้ยปูตินอย่าพึ่ง มึงจะกลับบ้านใช่ไหม
อือฮึ
เออไอ้นี่แลกให้หน่อยแลกธนู
โอเคได้ธนูไฟใช่ไหม
เออ
โอเคโอเคโอเค
เอ็งมีทองถึงใช่ไหม
ทองถึงดิ
เออแลกดาบให้ด้วย
ดาบไม่ได้
ไม่กูมีอยู่ เอาไหม เดี๋ยวกูกลับบ้านนะ
เฮ้ยนี่เน็กไม่ต้องกลับเน็กไม่ต้องกลับเดี๋ยวก่อน
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
เล่นอยู่ไอ้เหี้ย
เพื่อนยึดก็เพื่อนก็ยึดการเดียน
นี่เอานี่ไปนี่เอานี่ไปทั้งดาบทั้งนี่
ธนู
นู
เอาเกาะ
เกาะเอาไป เคมีทองเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ ทองเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอน
นักฟาร์มตัวจริง ดาบไปแล้วก็ โอเคเน็กเอาไป ตัวดาบก็อยู่นี่
เกาะทอน
ตอนนี้เราเถื่อนเรียบร้อย <laughs> มึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้เหรอ
เฮ้ยพุติเหลือทองหนึ่งก้อนไหม
ทำไมเหลือ
เออส่งมาใน Ender Chest หน่อย
ไหนวะ Ender
หาแล้วก็ทุบเอาอะ
ไหนวะ Ender
ลองหาดูตรงกลาง
ไม่มีใคร
นี่ตรงเหล็กฐานเราก็มี
เหรอ
ตรงที่เกิดเหล็กฐานเรา
แล้วก็ ท้องมา7ก้อนเลย กู delivery ให้แป๊บ ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย
เกือบได้
เกือบตายเลยเมื่อกี้เน็ก โอ้โหกูกลับบ้านก่อนเน็ก เน็กเราฟาร์มก่อนเน็กเราต้องฟาร์มให้ดีก่อน
เอาเพื่อนตายเหรอ
เพื่อนได้อะ
ตอนนี้กูมีที่การตกแล้วไม่เป็นไรไม่กลัว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี่เกือบตายอ่ะ คือแบบของยังไม่พร้อมเท่าไหร่อ่ะแล้วมันมาบวกเนี่ย เน็กไปบวกสีอื่นเลยไหม
ไป วิ่งเลยไหม
สีอื่นมา
ไปกลางก่อนมา
เพื่อนเราไม่รอดแล้วเหรอ
ลึกแม่สีน้ำเงินนะพังแล้ว
ไปสีไหนวะสีเขียว
สถานีแหละแม่ง
แล้วมันมีเหลือแค่ฐานเดียวนี้เนาะ จะถามทำไมวะ
อู้
อะไรเน็ก เน็กตายเหรอ
ตีโคตรแรงอ่ะ
เน็กตายเหรอ
เออ
ฮะเพราะเดินเน็กตาย
นัดเดียวจอด
แดกยาสเต็งมา
กูก็แดก จบคลิปครับจบคลิปจบคลิป
จบคลิปเฮียอะไรกูกำลังชนะอยู่เลย
<laughs> จบคลิปจบคลิปครับจบคลิป เดี๋ยวรออยู่
สีแดงยังไม่แตกว่ะ
อ้าว 6x 6x 2a ออกเลยว่ะ เดี๋ยวมาไปกินน้ำก่อน
สีแดงยังไม่แตกเลย ทำไงดี ทำไงดีครับสีแดงมันไม่แตกทำไงดีครับ แดงไม่แตกทำไงดีครับ โอเคไปเลยพี่น้อง มาสิมาพี่น้อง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 พี่พี่น้องน้อง พี่น้องก็มาด้วยกันมาตายด้วยกันมาตายด้วยกันมาตายมาตายด้วยกันมาตายด้วยกันมาตายด้วยกัน ตายด้วยกันเถอะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับจบยังครับ
ยังครับ
ครับ
เหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยครับ เฮ้อ ไหลวันนี้
วิ่ง
ตายตายตั้งแต่ต้นลมเลยค่ะ
โอ้
ตายไวยังวะ
ก็นี่ไงไม่มีจริงๆเดมอน
หืม มีเก่งเลยมัน
ใช้กางเกงหนังเด็
แต่เดี๋ยวแหละเองรับกระสุนให้เขาเนี่ยแหละ
รับ damage พร้อมตีมันเกือบตาย แล้วปูตินก็ตีอีกนัดหนึ่ง หน่วยสนับสนุน
ไม่ support เดี๋ยวก่อนสีแดงอีกสีนึงอยู่ไหนวะ สีแดงอีกคนนึงอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย มาหาพ่อเร็ว พ่อจะพาไปดูช้าง
ช้าง ช้าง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 ช้า
ด้วยความเนียนนะครับผม
งช้าง
ลาก่อย <laughs> Winner is the champion my friend เกมนะผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ